สวัสดีค่ะ พบกับช่องเพลิดเพลิน channel วันนี้ช่องของเรามีภาพเก่าเล่าเรื่องมาให้ชมกันอีกแล้วนะคะ และที่เห็นอยู่ในภาพนี้นะคะ เป็นภาพของพระยาราชานุประพันธ์หรือสุดใจบุนนาค ขุนนางรูปงามที่มีพร้อมทุกอย่าง ชาติกำเนิดอันสูงศักดิ์และเด็กหนุ่มที่ถูกคัดเลือกให้บินไกลถึงอังกฤษ แต่จุดจบของชีวิตไม่ได้สวยงาม เราจะพาทุกท่านนะคะย้อนไปในยุครัชกาลที่ 4 และรัชกาลที่ 5 เพื่อทำความรู้จักกับชายคนหนึ่ง ครั้งหนึ่งเคยเป็นดาวเด่นของราชสำนัก ชายผู้เกิดมาพร้อมกับชาติตระกูล ความสามารถ และรูปลักษณ์ความสง่างาม จนได้รับการกล่าวขานอย่างมากมาย เขาคือพระยาราชานุประพันธ์หรือสุดใจบุนนาค บุตรชายของเจ้าพระยาภานุวงศ์มหาโกษาธิบดี หรือท้วมบุนนาค หนึ่งในเสาหลักของราชการไทยในยุคนั้น ด้วยชาติกำเนิดที่มั่นคง และสติปัญญาเฉียบแหลม พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ทรงคัดเลือกให้เขาเป็นหนึ่งในกลุ่มเยาวชนกลุ่มแรก ๆ ที่ถูกส่งไปศึกษาต่อณประเทศอังกฤษ ที่อังกฤษสุดใจบุนนาคได้เรียนรู้วิชาความรู้แบบตะวันตก ทักษะภาษา การบริหาร และแนวคิดสมัยใหม่ ซึ่งกลายเป็นทุนสำคัญในชีวิตราชการของเขา ภายหลังเขากลับสู่แผ่นดินสยาม พร้อมความรู้เต็มเปี่ยมและบุคลิกสง่างาม หน้าตาโดดเด่น และความเป็นสุภาพบุรุษจากตระกูลบุนนาคทำให้เขากลายเป็นชายหนุ่มเนื้อหอมที่สุดคนหนึ่งของยุคนั้น แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของชีวิตที่ทั้งรุ่งเรืองและรันทดอย่างยิ่งในตอนปลาย เมื่อสุดใจบุนนาคเข้าสู่ราชการ เขาได้รับการไว้วางใจทำงานที่ต้องอาศัยความรู้แบบตะวันตก และการประสานงานกับต่างประเทศ ความสามารถและกิริยาสุภาพของเขาทำให้เขาเลื่อนขั้นอย่างรวดเร็ว จนได้รับบรรดาศักดิ์เป็นพระยาราชานุประพันธ์ ในช่วงรุ่งเรืองของชีวิตของสุดใจบุนนาคไม่ได้มีเพียงงานข้าราชการเท่านั้นที่รุ่งเรือง แต่ชีวิตรักของเขาก็เป็นที่เล่าขานไม่แพ้กัน เขามีภริยาที่ล้วนเป็นสตรีที่มีชื่อเสียง เช่น หม่อมซุ่มจีน นักร้องเพลงไทยเดิมผู้มีตำราและครูดนตรีที่เป็นที่ยอมรับ และหม่อมทับทิมในรัชกาลที่ 4 ผู้ซึ่งสละชีวิตในวังเพื่อออกมาอยู่กับสุดใจบุนนาค แม้จะต้องแลกด้วยชะตากรรมอันโหดร้ายในภายหลัง สุดใจบุนนาคถูกกล่าวขานว่าเป็นชายที่ครบเครื่องทุกด้าน รูปหล่อ ชาติตระกูลดี มีการศึกษา มีชื่อเสียง และเป็นที่ต้องการในสังคมทั้งฝ่ายราชการและฝ่ายสตรี หากแต่ชีวิตของเขาหยุดเพียงเท่านี้ เขาอาจถูกจดจำว่าเป็นหนึ่งในขุนนางที่รุ่งโรจน์ที่สุดคนหนึ่งแห่งแผ่นดินรัชกาลที่ 5 แต่ชะตากลับเดินทางไปในทิศทางที่ไม่มีใครคาดคิด จากขุนนางใหญ่สู่นายสุดใจ ชีวิตที่พังทลายด้วยการพนัน แม้สุดใจบุนนาคจะประสบความสำเร็จมากมายในชีวิต แต่จุดอ่อนเพียงอย่างเดียวก็ทำลายชีวิตทั้งชีวิตของเขาได้ นั่นคือการพนัน ในยุคนั้นการพนันเป็นหนึ่งในปัญหาที่พบในหมู่ขุนนางหลายคน แต่สำหรับสุดใจการพนันไม่ได้เป็นแค่นิสัย แต่มันกลายเป็นหายนะที่ค่อยๆกลืนกินทุกสิ่งที่เขามี ทรัพย์สินถูกใช้ไป หนี้สินเพิ่มขึ้น ชื่อเสียงถูกวิจารณ์ ความไว้วางใจจากราชสำนักเริ่มสั่นคลอน สุดท้ายเขาถูกลงโทษด้วยการถอดยศทั้งหมด กลายเป็นเพียงนายสุดใจ จากขุนนางผู้มีเกียรติสูงสุด เหลือเพียงชายธรรมดาที่ชีวิตพังลงเพราะความหลงผิดของตนเอง นี่คือจุดจบที่น่าเศร้าของชายผู้ที่เคยมีพร้อมทุกอย่าง แม้กาลเวลาจะผ่านไป ชะตาชีวิตของเขายังคงเป็นอุทาหรณ์สำคัญและประวัติศาสตร์ไทย แต่ในขณะเดียวกันภาพถ่ายของเขาที่เหลือไว้ ก็ยังคงทำให้คนรุ่นหลังหลงใหลในเสน่ห์และความงามอันเป็นเอกลักษณ์ของเขา ความหล่อที่ไม่เคยจางหายตามกาลเวลา เรื่องราวของพระยาราชานุประพันธ์หรือสุดใจบุนนาคสอนเราว่าแม้จะเกิดมาพร้อมทุกอย่างทั้งชาติตระกูลหน้าตาและการศึกษา และโอกาส แต่หากขาดวินัยและการยับยั้งชั่งใจ ความรุ่งเรืองก็จะสามารถพังทลายได้ในพริบตาเดียว เขาคือบทเรียน คือเรื่องเล่า และคือใบหน้าหล่อเหลาในภาพถ่ายเก่าที่ยังคงทำให้คนถามหาไม่รู้จบ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมากับช่องเพลิดเพลิน channel พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ